สวัสดีค่ะ เคล็ดไม่ลับฉบับหัวคนป่าวันนี้นะคะ เราอยู่กับมะละกอฮอลแลนด์เดี๋ยวเราไปติดตามเกษตรกรกันนะคะ ว่าใช้ผลิตภัณฑ์หัวคนป่าเนี่ยทำยังไงให้สามารถปลูกมะละกอฮอลแลนด์5ไร่ แต่ว่าสามารถได้มูลค่าเงิน1,300,000 บาท วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเขาใช้อะไรกันบ้างไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อชื่อเอครับผมพอดีปลูกมะกอฮอลแลนด์ครับฮอลแลนด์เหนือ
ตรงนี้พื้นที่ที่ปลูกเนี่ยประมาณกี่ไร่คะ
5 ไร่ครับ
5 ไร่ อยากให้พี่เอลอง บอกหน่อยค่ะ ว่าการปลูกมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยในช่วงบำรุงเนี่ยพี่เอใช้อะไรบ้างในผลิตภัณฑ์ของคุณป่าค่ะ
ก็มีสูตรเนี่ยครับ หัวคนป่าแล้วก็มีโบะ ควบคุมคือกันไวรัสพวกนี้พี่พวกระบบรากอะไรพวกนี้มะกอรากจะไวหน่อย
ช่วงบำรุงอะค่ะ ที่ตอนแรกว่าเห็นได้ยินมาว่าพี่เอใช้ 12-7-35 มัน oversize จากขนาดปริมาณปุ๋ยอย่างแต่ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพอคราวนี้ลดปริมาณปุ๋ยลงเนี่ยมันผลมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคครับลูกมาตรฐาน
เป็นมาตรฐาน
ครับมาตรฐานประมาณโล 5ถึงโล 8ประมาณนี้
ทรงเป็นยังไงบ้างคะ
ทรงก็ได้พี่ทรงรูปทรงสวยผิวด้วยครับ
อ๋อ
ผิวไม่แตกอะไรพวกนี้
ค่ะแล้วก็เท่าอย่างนี้ก็แสดงว่าเท่ากับว่าใช้ 12-7-35 บวกชูการ์เคนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เหมือนกับลดอัตราการใช้ลง แต่ว่าได้ปริมาณผลผลิตที่ดี
ใช่ใช่ ครับผม
เท่ากับว่าลดต้นทุนของพี่เอไปด้วย
ลด ประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ
ครับ
โอ
ครึ่ง
้ แล้วความรู้สึกอยากถามว่าความรู้สึกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคนป่าเนี่ยพี่เอเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับคือว่าลดต้นทุนเราแล้วเรื่องไวรัสก็ไม่ค่อยมี ปกติไวรัสเนี่ยอันตรายที่สุดของมะกอนะครับ
ค่ะ
ก็ชะงักไปเลยก็แทบไม่ได้ถอนในช่วงนี้ <laughs> ช่วงแรกได้ถอนออกต้องเอาไวรัสออกจากแปลงให้เราให้ได้ ก็เลยไปใส่แล้วมันก็หยุดชะงักไปเลย
อ๋อต้นที่เป็นก็คือเอาโบ๊ไปใส่ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับเอาตัวไปใส่
มันก็หยุดชะงักแล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้อยู่
ได้ครับที่เพราะเขายังไม่ลงลูกมันอยู่แค่ยอดอะไรอย่างนี้
อ๋ออยู่แค่ยอดแต่ลูกเราก็ยังสามารถเก็บผลผลิตได้
ครับ ได้พี่ได้แต่ถ้าลงลูกแล้วเราก็ต้องแยกออกอะไรเงี้ยเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนบ่อย
ถือว่าเป็นตัวช่วยดีๆในการ ทำผลผลิตให้มีคุณภาพนะคะ
ใช่ครับผม
ก็ฝาก ปุ๋ยตราหัวคนป่าไว้ด้วยนะคะ ในมะละกอฮอลแลนด์หรือว่าท่านไหนที่สนใจในพืชอื่นๆเนี่ยสามารถติดตามได้ในคลิปต่อๆไปค่ะ อันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอมากๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ติดตามว่าเราจะไปพืชไหนต่อเนี่ยเดี๋ยวดูที่เพจ Facebook ของเราเลยนะคะปุ๋ยตราหัวคนป่าอาปาเช่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ